ป้าไปดูหนังอะแม่เขาเล่นเรื่องแรกเรื่องอะไรป้า
ดูต้นเลยเพลามา
แม่ไอสะอื้นป่ะ
แม่อายสะอื้น
ใช่ถ้าตังนอก็ดูหมดแทบทุกเรื่องเลยอ่ะ
อ๋อทำไมถึงชอบทัศวรรณอะ
ก็ชอบเขาเล่นเก่ง
อ๋อเขาเล่นเก่งแล้วเราคิดว่าวันหนึ่งเราจะ
แต่เขาแต่เขาไม่สวย
แต่ก็ไม่สวย
แต่เขาก็เก่ง
เราย่าก็มาเลี้ยงด้วยใช่ไหมป้า
ใช่
ย่าก็ไปไปมามา
มา ไม่ใช่แค่นั้นยังมีลุงที่พาลูกของลุงอีกสามคนมาอยู่ทีนี้บ้านนี่ก็มีแต่ตระกูลเทียมเสวเหมือนมีพี่น้องเราก็แบบ
เราหัวเดียวกระเทียมรีบอยู่ในบ้านนั้นน่ะเอางี้เลย
แต่เป็นบ้านเขานะอยู่คนเดียว
แล้วแม่จะกล้าหืออะไร
ก็นั่งคุยกับป้าไปคือเวลาแบบอยู่บ้านก็ชอบมานั่งกองกองกันอยู่ส่วนแม่เนี่ย เขามีงานอดิเรกของเขา เขาก็ชอบหาทำหาทำนู่นทำนี่เขาเรียกว่าอะไรแม่
หืม
ควักเหรอควักเข็มเหรอถักโครเชต์เหรอเขาก็ทำไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ย
โคเช
Okay.
เออจะบอกว่าหลายคนอ่ะเห็นบอกว่าทำไมเราอ่ะดูสนิทกันหมายถึงว่าแม่ป้าแล้วก็เหมือนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเอาจริงนะคือเหมือนเกิดใช่ไหมป้าเขาก็มาช่วยเลี้ยงใช่ไหมแม่
ป้าก็เลี้ยงหนูมา
ก็เลยแบบสนิทแต่ว่าจริงๆอ่ะก่อนหน้านั้นน่ะตอนแรกยังไม่รู้จักกันใช่ไหม
ใช่
ก็คือแม่ก็คือเป็นดาราดาราหนึ่งหนึ่งท่านที่ป้าไปดูหนังดูทุกเรื่องไหมที่แม่เล่น
แทบทุกเรื่อง
ทำไมอ่ะทำไมเขาถึงชอบเขาอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็เจ้านายพาไปแล้วก็ไปดู
ป้าไปดูหนังอะแม่เขาเล่นเรื่องแรกเรื่องอะไรป้า
เรื่องแรกอะไรอ่ะดูต้นเลยเพลามา
แม่ไอสะอื้นป่ะ
แม่อายสะอื้น
ใช่ถ้าตังนอก็ดูหมด
ทับนารอเรื่องที่สอง
โอ้โห
ทุกเรื่อง
แล้วร้องไห้ไหม ร้องเลยเหรอทำไมถึงเราถึงอยากร้องไห้
มันอินไง
มันอินมันอิน
อ๋อ
ทับนางนอที่จะจำได้นะ
แล้วดูเลย อืม
สตรีที่โลกลืม
นั่นนั่น
แทบทุกเรื่องเลยอ่ะ
อ๋อทำไมถึงชอบทัศวรรณอะ
ก็ชอบเขาเล่นเก่ง
อ๋อเขาเล่นเก่งแล้วเราคิดว่าวันหนึ่งเราจะ
แต่เขาแต่เขาไม่สวย
แต่ก็ไม่สวย
แต่เขาก็เก่ง
เขาถือว่าเป็นลูกเป็ดขี้เหร
ความเก่ง ได้
เขาไม่สวยแล้วสรพงษ์หล่อไหม
สรพงษ์ก็ไม่หล่อเท่าไหร่หรอก
แล้วดาราผู้หญิงคนไหนที่ป้าว่าสวย
นายนาแน่เลยใช่ไหม
นายนา
หรอแล้วดวงใจสวยไหม
ดวงใจก็น่ารัก
แต่ทัศวรรณ
แต่ตะวันขี้เหร่
ฉายาลูกเป็ดขี้เหร
ขี้เหร่ ใช่ฉายาเขา
่
แล้วมารู้จักกันครั้งแรกอะรู้จักครั้งแรกอะจำได้ไหมว่าที่ไหนอะไรยังไง
โอ้โหแม่ยังจำไม่ได้เลย
จำได้ไหม ป้าว่าจำก็คือ
ครั้งแรกมาเจอกันที่บ้าน
เหรอ
บ้านที่มันเกิดใช่ไหม
ใช่แม่คลอดน้องขวัญไปแล้ว
แล้วป้าก็คือ
คือป้าป้ามาแม่มา
มา ย่าหวันมาแล้วพ่อแล้วก็ป้า
อ่า ตอนแรกไม่ได้ไปมาเยี่ยมที่แม่คลอดอ่ะมาเยี่ยม
อ่า อ่าอ๋อตอนแรกมาเยี่ยมก่อนแล้วเจอแม่ครั้งแรกรู้สึกไง
ใช่ จ้ะก็ เฉยๆ
ถูกชะตาไหม
ใช่ป้าจะเป็นคนที่ว่าน้องชอบใครก็ได้
อ๋อแฟนน้องเราเราก็รักด้วยแล้วเจอหลานครั้งแรกรู้สึกไง
ใช่ใช่ โอ้ยดีใจ
ดีใจ ดีใจว่าอะไรหลานสวย ฮะดีใจ
น่ารักน่ารัก
อ๋อหลานขี้เหร่ไหม
ไม่ขี้เหร่น่ารัก มันเล็กๆน่ารัก
อ้าวแล้วตอนโตอะ แล้วยังไงต่อเจอครั้งที่สอง
ครั้งที่สองก็กลับมาเลี้ยงป้ามาเลี้ยงต่อสามเดือน
ตอนแรกพยาบาลเลี้ยงสามเดือน
พยาบาลเลี้ยง
จริงๆป้าเขาก็คือมาจากบ้านนาอยุธยามาอยู่กรุงเทพอยู่แล้วถูกไหมป้าเขามาเขามาทำงานนะมาทำทำอาหารทำอยู่ร้านทองนะไม่ธรรมดานะ
ใช่
อ่ะแล้วตอนมาเลี้ยงขวัญนั้นยังอยู่ร้านทองป่ะ
อยู่ร้าน
ก็อยู่ไง
เหรอ
คือเราก็ทำอะไรอ่ะเราว่าจะออกไม่ได้อ่ะ
ครัว อ๋อเราก็ไม่อยาก
นึกว่าเขาไม่ให้ออกไง
ผูกพันอ่าผูกพัน
อ๋อผูกพันกันเป็นสิบปี
ตอนนี้น้องให้ออกมาเลี้ยง
แล้วไง
แล้วเราก็เลยต้องลาออกตอน
ป้าน่ะน้องให้ทำอะไรทำหมด
เราอยากเราเราอยากออกไหมเราไม่อยากออกไหมหรือไง
ก็เราก็เฉย
เขาเป็นคนมีความสุขง่ายน้องให้มาก็ก็ออกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็มาชีวิตประจำวันคือยังไงตอนเลี้ยงเหมือนพ่อจำอะไรไม่ได้เลยนะ
ๆนะ ก็จะทำอะไรก็เช้าขึ้นมาก็แม่เขาก็จะต้มข้าวไว้ให้ตอนเล็กยังไม่ได้กินใช่ไหมกินซีแหลก
อ๋อกินอาหารเสริมเด็ก
จ้ากินข้าวแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ใส่เปล
อ๋อแล้วแม่ก็ไปทำงาน
ใช่
เลี้ยงง่ายมาก
มีความสุขไหมถามจริง
ก็มีความสุข
เราก็เลยเหมือนกับสนิทกับแม่ใช่ไหมเคยทะเลาะกันไหมตีกันไหม
ใช่ ไม่ไม่เคย
ไม่เคย
จริงเหรอไม่เคยทะเลาะตีกันเลยเหรอ
ไม่ เคย
ไม่เคยทำไมต้องตีกันล่ะ
เอาไม่รู้บางคนมันมัน
โอ้ยแม่แม่ก็ไม่เคยมีอะไรเลยเลี้ยงยังไงก็ทำไป
ไม่มี
อ๋อแม่เขาไม่เคยมากะเกณฑ์ว่าต้องเลี้ยงห้ามอย่างนี้ห้ามอย่างนั้น
เลี้ยง อ่าป้าเลี้ยงแบบลูกทุ่ง
ไม่ได้ว่าแบบอุ๊ยอันนี้ไม่ได้อันนั้นไม่ดีอันนี้ห้ามอันนี้ป้าก็คือเธอวิ่งเลยจ้ะ
อ่า ใช่ ใช่ จะเล่นอะไรจะจะ
แล้วแม่เขาก็ไม่ได้เคยอะไร
ไม่เคยไม่มีเลยสักคำเดียว
นี่เราย่าก็มาเลี้ยงด้วยใช่ไหมป้า
ใช่
ย่าเขาไปไป
มา
ใช่
มามา
เลี้ยงจนเข้าโรงเรียนเลยป่ะครับ
เฮ้ยไม่ใช่เลี้ยงจนเข้าโรงเรียน
เข้ามหาวิทยาลัย
เลี้ยงจนโต
ไปรับไปส่งไปเวลาเวลา
ใช่คือเลี้ยงจนโตเลี้ยง
แม่ไม่แม่ไม่ไปถ่ายมีทำงานป้าก็ไปรับไปส่ง
คือ คือนักแสดงอ่ะบางทีมันคือแบบ ดึกชนดึกอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมง อย่างเงี้ยก็คือมีคุณป้า
ต้องรับส่ง
อยู่จนเข้ามหาวิทยาลัย
แล้วไม่ใช่ ไม่ใช่แค่นั้นยังมีลุงที่พาลูกของลุงอีกสามคนมาอยู่ทีนี้หมู่บ้านเทียมเสวตเลยจ้ะบ้านนี่ก็มีแต่ตระกูลเทียมเสวตเหมือนมีพี่น้องเราก็แบบ
เราหัวเดียวกระเทียมลีบอยู่ในบ้านนั้นน่ะเอางี้เลย
แต่เป็นบ้านเขานะ ทางบ้านเนี่ยคือญาติพ่อเนี่ยเต็มบ้านแล้วก็ป้าย่าอะไรเต็มไปหมดอยู่ทีเดียว
แล้วแม่จะกล้าหืออะไร
พอปิดเทอมเขาก็หอบหลานๆไปอยู่บ้านยุทธยา
ใช่
มันก็ไปอยู่กระโดดน้ำคลองทุกวัน
ไปเล่นน้ำไปอะไรนั่นน่ะคือย่าน่ะเขาต้องกลับบ้านบ่อยมาปู่เปิดก็ยังอยู่
ติด อ๋อ
แต่ตอนเล็กๆขวัญติดป้ามากกว่าแม่
ใช่
ขิงทำไมต้องขิงตอนเด็กๆอ่ะป้าเขาเป็นคนความจำแม่นใช่ไหมแต่แม่เนี่ยเขาจะ present ว่าเขารักลูกคนเดียวมากมาก มากๆไปหาหมอเป็นอีสุกอีใสเป็นอะไรอย่างเงี้ยหมอถามว่าเคยเป็นหัดมาก่อนไหมแม่บอกไม่รู้ แม่ลูกเป็น
จำไม่ได้
หมอเคยเป็นโรคนี้ไหมไม่รู้ต้องทำไงด้วยป้ามันเคยเป็นหัดมาก่อนไหมเหมือนกัน ป้าคือจำได้หมดว่าเหมือนแบบเคยอะไรเอาเท้ายัดไปในล้อจักรยานแม่ลูกเย็บกี่เข็ม
แต่ไม่รู้
แม่ไม่รู้หรอก
จำได้แต่ร้อง
คนมันอยู่บ้านเดียวกันอ่ะมันมีเรื่องแบบ ขัดใจกันบ้างไหมมีไหม
ไม่มีเลย
ไม่เคยเลย
หรอ
ไม่มีปัญหาอะไรสักคำเดียว
แล้วแม่แม่มีปัญหานี่ไหมเขาเรียกว่าอะไรอะแม่ผัวเหรอแม่ผัวลูกสะใภ้อะ
อะไร ลูกลูกสะใภ้ ใครมีปัญหากับย่าเนี่ยไปพิจารณาตัวเองสมัยเขาย่าเขาไม่มีอะไรกับใครแล้วเขาไม่ค่อยพูดนั่งรถไปจากเนี่ยไปถึงอยุธยาไม่พูดสักคำ
ย่าเขา เขายิ้มนั่งยิ้มแบบเป็นคนใจเย็นเป็นคนไม่โกรธเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยกิน
แล้วบังเอิญแม่เป็นคนกินอาหารอย่างเงี้ยอย่างที่ป้าย่ากินเนี่ย
เราก็กินอาหารบ้านๆ
กินได้แม่ไม่ไม่ได้
เออมีอะไรเราก็
กินง่ายมาก
ไม่ได้แบบกินไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นี่รังเกียจอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
บางคนอ่ะมันดูแบบอุ้ยดูเป็นคนชอบแบบวีนอย่างเงี้ยตอนที่ป้ามารู้จักกับแม่อย่างเงี้ยตัวจริงอ่ะป้ารู้สึกไง
ก็ ธรรมดา
ธรรมดา
ใช่
แล้วรู้สึกเป็นยังไงที่มีหลานคนนี้
โอ้โหตบตบท้าย
โอ้โห โอ้โห
ทำไมอะ
น่ารัก ฝันแล้วชอบย้ำป้าจัง
เตรียมว่า
กลัวเดี๋ยวคนอื่นก็จะ
อ๋อเขากลัวว่าหลานคนอื่นจะน้อยใจ
เพราะป้ารักทุกคนลูกหลาน
แล้วมันได้อย่างใจไหมป้า
ได้ยิ่งฝ่าย
ยิ่งกว่ายังไงป้า
ดีใจมาก
โอ้โห ดีใจมากๆมีความสุขไหม
ๆ มีความสุข
โอ้โห
ใบโลด
อะไรโลดอะ
ไฟโลดเลย
อ๋อหลานนะไปโลด
ไข่โลด
คือเอาเรื่องนี้มาเล่าหลายๆคนก็คงแบบบางคนชอบถามว่าทำไมเราสนิทกันทำไมแบบดูสนิทกันจังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาเล่าให้ฟังแล้วก็อยากให้คนเห็นว่าจริงๆแล้วที่เราเล่ามาเราไม่ได้เล่าเลยนะว่าเฮ้ยเราไปเที่ยวไหนกันหรือเราแบบมีรถกี่คันหรือเราเลยเพราะว่าจริงๆอ่ะเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เป็นสาระสำคัญของบ้านเราเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
เออมันแบบความสุขมันอยู่ตรงที่แบบมีแต่ความสบายใจใช่ไหม
ใช่
มีแต่ความสุขแค่นี้ก็แบบถือว่าเป็นชีวิตที่แบบคนรอบข้างจะเป็นไงหรือโลกจะเป็นไงอ่ะมันทำอะไรเราไม่ได้ถูกไหมป้า
ใช่
แล้วแม่รู้สึกไงมีความสุขมาที่ป้าเขามาช่วยเลี้ยง
ผ่อนแรง <laughs> ก็ดีีมีคนมีแบบคือไม่มีปัญหาถ้าคนอื่นที่เขาหาแบบหาคนพี่เลี้ยงมาเลี้ยงลูกเงี้ยเรา
ก็คือรู้สึกด ที่ เออเราก็ไม่รู้เขาเป็นไงเนาะ
เรามันก็ไม่รู้ว่าเป็นไงอ่ะนี่ทั้งย่าทั้งป้าไงมันลูกเราปลอดภัยอยู่แล้วอะไรอ่ะ
แล้วแม่ไม่รู้สึกอะไรหรอบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยเธอแบบฉันก็เลิกกับสามีไปแล้วทำไมแบบพี่น้องเต็มไปหมดเลยไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ไม่ไม่รู้สึกก็ไม่แม่ไม่ได้คิดอะไรไงก็อ้าวนี่ก็พี่พี่ป้าน้าอาของ
<laughs> พี่เป็นอาก็คือรู้สึกว่านี่ก็พี่เราหลานเราอะไรอย่างนี้เราถูกไหม
ของลูก เอออันนี้ย่าของลูกป้าของลูกไม่ใช่ไม่ใช่แบบ
ฮะ
ก็ต่างจังหวัดเขายังวัดเขาก็ถามป้าอย่างเงี้ย
แบบไม่
เนี่ยสนิทกันอะไรขนาดนี้
อ่ะ
ธรรมดาเลิกกันไปแล้วเราก็ต้องแยกกันใช่ไหม
อ่า
อันนี้เราก็ยังผูกพันกันอยู่
ก็ในสังในสังคมในในในกรุงเทพก็เหมือนกันบอกแปลกมากเลยเลิกกับผู้ชายไปแล้วอะแต่ในบ้านมีแต่มีแต่มีบอกอ้าวทำไมอะ
นะ
แปลกตรงไหนเหรอเออมันไม่คือไม่มีใครเขาทำอ่ะก็
เออ
ป้าไป
อยู่กันเคยก็ในบ้าน
คือคนอื่นอะ
มันเป็นครอบครัวเออ
ไม่ใช่คนอื่นอะบอกว่าแปลกแต่เราอะไม่ได้รู้สึกว่าแปลกถูกไหม
ใช่เพราะเพราะทั่วไปนี่ถ้าเขาเลิกกันเขาก็แบบไม่ไม่ไม่
เพราะฉะนั้นอะความสุขของคนมันไม่เหมือนกันคือ
ขนาดหลานมันยังชมโยพวกโยเนกอะ
อ๋อ
คำว่าชมว่าอะไรนะ
เอาโยก็ดีนะอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ชื่นชมทุกวันเนี่ย
มีแต่ป้าที่ว่าแม่ขี้เหร่ ปกติอะเราก็ไม่ได้เอามาเล่าหรือมาอะไรอย่างนี้เนอะแล้วก็บางทีเหมือนก็ไม่เคยถามป้ากับแม่นะเหมือนแบบหลายคนอยากรู้แล้วก็หลายคนก็คือเป็นแฟนมาตั้งแต่คุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลามมาเป็นแฟนแฟนป้าไปด้วยนะแม่เนอะเดี๋ยวนี้แฟนเดี๋ยวนี้เขาดังเขาดังมาก
ก็ขวัญแล้วเนี่ย
อ่ะ <laughs> ก็นั่นแหละคือเขาก็รักป้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าก็เลยอยากแบบมาเล่าให้ฟังเผื่อว่าหลายๆคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตฉันแบบมันเหงาจะได้อย่างน้อยก็รู้สึกว่าเออมันความสุขมันก็มันก็ง่ายมากๆอยู่แบบตรงเนี้ยนี่แหละไม่ต้องไปกะเกณฑ์มากว่าแบบจะต้องอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแม่จะพับเสร็จไหมเนี่ย
ขอบคุณทั้งสอง
เดี๋ยวจะไปดูผ้าแล้วเขาดูเนี่ยเดี๋ยวพวกถุงผ้าถุงเต็มไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเนี่ยทำนู่นทำนี่กันของเราอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าอยากดูแบบ
เก็บ
Mom and Me พาไปเที่ยวไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็บอกกันมาได้แต่วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดอะไร
กดแชร์
กดแชร์ subscribe กระดิ่ง
Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง
กิ้งกิ้ง Mom and Me Story รู้ไหมเนี่ยเราชื่อเพจอะไร <laughs> ไปแล้วค่ะ